สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ ถึงแม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับที่1ของพรรคเพื่อไทยจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนส่วนใหญ่นะครับให้เข้ามาดำรงตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่16ของโลกและว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่28ของประเทศไทยก็ตามแต่นั่นเป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้นนะครับก้าวต่อไปบนเส้นทางว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนั้นยังคงเป็นไปด้วยอุปสรรคขวากหนามและมีภาระที่หนักอึ้งอย่างยิ่งนะครับนโยบายที่พูดไว้ในช่วงการหาเสียงเพื่อขอโอกาสในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาของบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาแก้ไขปัญหาไม่ใช่การแก้แค้นการสร้างความปรองดองหรือพยายามที่จะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนเมื่อได้โอกาสนั้นแล้วจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมที่จริงจังได้แค่ไหนอย่างไรรายการ Hot Topic วันนี้ขอต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับชัยชนะที่เพิ่งจะได้มาและคงอาจจะเรียกว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงได้อยู่นะฮะตอนนี้
ก็ตอนนี้จริงๆต้องรอผลการประกาศกับทางกกต.อย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ ครับ
ต้องขออนุญาตเรียนคุณจอมว่าไม่ใช่ชัยชนะของพรรคเพื่อไทยละค่ะ
ครับ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้โอกาสดิฉันและพรรคเพื่อไทยเข้ามาทำงานรับใช้มากกว่าค่ะ
ครับ คนนปช.คนเสื้อแดง
ค่ะ
จะยังคงเป็นยุทธศาสตร์สองขาของรัฐบาลเพื่อไทยไหมครับ
เชื่อว่าหลักการของพี่น้องเสื้อแดงนั้นเป็นผู้ที่เรียกร้องอุดมการณ์ทางด้านของประชาธิปไตยอย่างสงบนะคะนี่ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนั้นทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ภายใต้ขอบเขตและกฎหมายที่ ไม่ขัดกติกากับกฎหมายต่างๆนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ส่วนอื่นๆแล้วก็คงต้องถือว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ แสดงความคิดเห็นทางด้านประชาธิปไตยและภายใต้กฎหมายค่ะ
ครับ ครับ หมู่บ้านเสื้อแดง ถ้าเป็นรัฐบาลจะเอาอย่างไรเพราะว่าเป็นประเด็นที่หน่วยงานความมั่นคง มีความเป็นวิตกกังวลมาก
วันนี้เท่าที่ฟังในเรื่องของการสัมภาษณ์หมู่บ้านเสื้อแดงนั้นก็เป็นในเรื่องของเชิงสัญลักษณ์แต่ไม่ใช่ในเรื่องของกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เชื่อว่าพี่น้องคงจะแสดงในเรื่องของสัญลักษณ์เพื่อให้แน่ใจว่าขบวนการเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อประชาชนส่วนรวมค่ะ
ครับ ครับจะเรียกว่า พอได้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตก็คงเปลี่ยนไปเยอะนับจากนี้ไป เตรียมรับกับความท้าทายอย่างที่ว่าก็คือว่าเส้นทางของการเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยเนี่ยมัน อย่างที่ว่าคือไม่ได้งดงามนะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ต้องเจออะไรอีกเยอะมาก เตรียมตัวสำหรับ การต้องเผชิญกับ สัมภาระที่หนักหน่วงนี้อย่างไรฮะ
วันนี้ก็ได้เตรียมตัวตั้งแต่วันแรกที่ประกาศตัดสินใจเข้ามา
ครับ
เสนอตัวรับใช้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะก็จะทำด้วยความอดทนและหน้าที่ฉันเองก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่แสดงความจริงใจและตั้งใจในการเข้ามาทำงานหวังว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ คงให้โอกาสดิฉันค่ะ
มีการพูดได้เหมือนกันนะฮะในสังคมไทยบอกว่าการจะได้มาซึ่งอำนาจเนี่ยมันยาก
ค่ะ
แต่การจะรักษาอำนาจไว้สิยากยิ่งกว่า คุณยิ่งลักษณ์คิดว่า จุดอ่อนของผู้มีอำนาจ คืออะไรฮะ
ตราบใดที่เราคิดว่าเราทำเพื่ออำนาจของตัวเองนั้นตรงนี้ไม่เชื่อว่าจะอยู่ได้ยั่งยืนค่ะแต่สิ่งที่เราต้องยึดมั่นคือว่าการที่เราเองเราต้องทำตัวให้มีคุณค่าและทำประโยชน์ให้กับสังคมและเชื่อว่าสังคมจะพิจารณาเราเองค่ะและให้ความยุติธรรมกับเราค่ะ
ครับท่านนี้อยากจะพูดอะไรกับกลุ่มคนที่ยังไม่มั่นใจในความเป็นผู้นำและเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ แล้วก็อยากจะพูดอะไรกับคนที่ไม่ได้เลือกคุณยิ่งลักษณ์หรือคนที่คิดว่าตัวเองอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณยิ่งลักษณ์อยากบอกอะไรกับเขาครับ
ค่ะ ดิฉันคงจะไม่มาบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องที่ เลือกหรือไม่ได้เลือกนะคะว่าต้องยอมรับดิฉันแต่ดิฉันจะแสดงความจริงใจและทำหน้าที่ในการที่พิสูจน์ต่อหน้าพี่น้องประชาชนค่ะก็ขอโอกาสนี้ด้วยนะคะและจะทำหน้าที่นี้อย่างดีที่สุดค่ะ
ครับก็ขอให้โชคดีบนเส้นทางของการเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยนะครับขอบพระคุณท่านมากที่มาร่วมรายการสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ